สุญญตาต่างๆเนี่ยท่านสุญญตาต่างๆเนี่ย มันเป็นความหมายที่ว่าท่านพิจารณาต้นไม้นี่คือต้นไม้ ต้นไม้เนี่ย เราเห็นทางตา เราทางตาที่เห็นเนี่ยมาพิจารณาว่าที่เป็นต้นไม้นี่ไหนต้นไม้ใบเหรอกิ่งเหรอ กระพี้เหรอ ใช่ไหมเรื่องพวกนี้ก็พูดมาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
ครับ
แก่นเหรอรากเหรอดอกเหรอยอดเหรอผลเหรอกลิ่นเหรอเป็นต้นไม้ ใช่ไหม เราก็บอก มันไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นแค่อะไร เป็นที่แยกจำแนกออกไปนั่นแหละที่เป็นใบกิ่งก้านอันนี้เขาเรียกว่าสังขารนี่ครับ สังขาร และแต่ละสังขารก็มีชื่อของมันเป็นสังขารทางกิ่งสังขารทางใบสังขารทาง นั้นมันล้วนแต่สังขารแต่มารวมกันเราเรียกว่าอะไรครับ
อืม ต้นไม้
ต้นไม้ แล้ว ไหนละต้นไม้มันเป็นแค่กิ่งใบ เขาเรียกมารวมกันอะไรมารวมกันเรียกว่าอะไรสังขารครับ แล้วไหนล่ะครับสุญญตาของท่าน แสดงต้นไม้ก็ไม่มี ที่ต้นไม้มีก็คือเป็นเรื่องสมมุติที่ใช้เรียกสังขารทั้งหลายว่าต้นไม้นี่ทางธรรมมันจะอธิบายมาอย่างนี้ ต้นไม้ไม่มีต้นไม้เป็นอะไร สุญญตาครับ
อืม
มันว่างเปล่า มันไม่มีมันเป็นแค่สิ่งสมมุติขึ้นมาใช้เรียก การหนึ่งของสมมุติอย่างหนึ่งแต่ยังมีกิ่งมีใบมีอะไรแล้วเรื่องไหนกิ่งแล้วครับ ย่อยไปเหลือแต่กิ่งไม่ใช่เป็นต้นละ ไหนละกิ่ง เปลือกมันเหรอกระพี้เหรอเนื้อเยื่อเหรอยางเหรอแก่นมันเหรอ เลือดดีเอ็นเอมันเหรอ หรือว่ายีนมันเหรอ ที่รวมมาเป็นกิ่งก็ไม่ใช่อีกมันเกิดจากการรวมหลายๆอย่างและเรียกว่ากิ่ง กิ่งจริงๆก็ไม่มีที่มีเกิดจากการให้ค่าเปลือกกระพี้แก่นเนื้อเยื่อยางเนื้อไม้ยีนยีสต์ อะไรของมันแล้วแต่
ครับ
จะไปถึงอะตอม
อืม
ไปถึงโครงสร้างอะตอม
โอ้
ที่เราเรียกควอนตัมไปเลย
โอ้โห
แสดงว่ากิ่งก็ไม่มี
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่า มันเป็นอะไร มันเป็นสุญญตาครับ
อืม
มันเป็นสุญญตา มันไม่มีกิ่งต้นไม้ไม่มีเอามีกิ่งแสดงอยู่อ๋อพอพิจารณากิ่งก็ไม่มีแต่ว่ายังมีเปลือกยังมียีนยังมีในกิ่งนั้นแสดงตัวอยู่ก็พิจารณายีนบ้างพิจารณาตัวเล็กๆจนก้าวไปถึงความเป็นไม่มีแม้แต่ทั้งกิ่ง
อืม
อย่างที่จะต้องมันพิจารณาแล้วมันเดือดร้อนทางญาณมันเกิด
ครับ
นั่นแหละครับเข้าไปถึงอ๋อสรรพสิ่งนอกจากต้นไม้เราก็ไปเทียบเคียง สัตว์บุคคลสิ่งของ มันก็มาสู่เดียวกันหมดก็คือ มันเข้าใจสิ่งหนึ่งก็เข้าใจเป็นมหาภาคไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเชื่อมโยงไปเรื่อยๆเท่าที่เราไปพิจารณา นั่นแหละเขาเรียกเข้าไปถึงความเป็นสุญญตาพอพิจารณาทั้งโลก ในโลกล่ะต้นไม้ล่ะภูเขาล่ะแสงเลนล่ะแสงลมสายลมแสงแดดแม่น้ำก็ไม่ใช่แต่มารวมกันแล้วเรียกว่าโลกจริงๆโลกก็ไม่มีโลกก็เป็นสุญญตาเราเข้าใจปุ๊บเลยว่าอ๋อ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเป็นสุญญตาทั้งนั้นก็คือมันไม่มีจริงๆแก่นสารเลยไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าอนุโลม อนุโลมทางธรรมก้าวไปถึงความเป็นสุญญตาได้เมื่อไปถึงอนุโลมทางธรรมก้าวสุญญตาได้ถ้าจะต้องวนกลับมาปฏิโลม แต่ว่าที่มันมีเพราะอะไรนะครับ กลับขึ้นมาเรื่อยๆมีเพราะอะไร นะครับสุดท้ายแล้วแต่บารมีใครบารมีมันมีเพราะตาเรามีไงเลยเห็นว่าเป็นต้นไม้ คราวนี้กลับยัก กลับมาสู่ตัวเราละ มันมีเพราะอายตนะมี ถ้าอายตนะไม่มีที่เราพูดนี่หมายถึงอายตนะทางจักษุ คือทางตาเมื่อมีตาก็รับรู้ทางตาเป็นจักษุวิญญาณ คือมันรู้ทางตาว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่านี่คือต้นไม้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็กลับมาเพราะงั้น ต้นไม้มีนะครับคิดได้แล้วมันเป็นแค่ความคิดเป็นการวิภัชวาทเป็นการตรึกเป็นการโยนิโสหาเหตุหาผล นะครับหาเหตุหาผลเพื่อให้เห็นชัดถึงสรรพสิ่งว่าเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย มันประกอบด้วยสังขารทั้งสิ้น คำว่าสังขารนี่มันกว้างใหญ่มากมันใช้ชื่อเรียกขององค์ประกอบ นะครับแม้แต่โมเลกุลก็ประกอบด้วยอะไร สังขาร
อืม
สังขารคืออะไรสังขารก็คืออิเล็กตรอน นะครับ
ครับ
ไปถึงอะตอมถือว่าหน่วยเล็กที่สุดแล้ว ก็ประกอบด้วยอิเล็กตรอนโปรตอนโฟตอนนิวเคลียสรวมกันเรียกว่าอะไร อะตอม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อะตอมยังมีโครงสร้าง
ครับ
แล้วอะตอมเนี่ยพอมาถึงยุคนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นควอนตัมควอนตัมคือไงมันไม่แน่นอนเวลาผัสสะสิ่งหนึ่งมันก็กลายเป็นพลังงานได้ผัสสะบางอย่างก็เป็นสสารได้เพราะมันเป็นได้ทั้งสสารและพลังงานสมัยก่อนอะตอมบอกว่าเป็นสสารเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดทางด้านสสาร
ครับผม
นะครับส่วนปรมาณูมันก็เรียกไปเลยเป็นพลังงานไป
อืมใช่ครับ
มันแยกย่อยงั้นเราต้องจำเป็นต้องมีความรู้ขนาดนี้ไหมข้าขอบอกท่านว่าถ้าท่านเข้าใจโลกความรู้เหล่านี้มันอยู่ในกายท่าน มันวนไม่รู้รอบแล้วรอบเล่าอยู่ในกายท่านแต่ท่านเอาออกมาไม่ได้นะครับ มันเคยมีโลกสูงสุดและโลกต่ำสุดซึ่งท่านก็เคยเผชิญต่ำสุดและสูงสุดอยู่ในภวังค์ของท่าน ท่านเลยฝันแปลกๆนะครับท่านเลยฝันโน่นฝันนี้ด้วยการปรุงแต่งของท่าน อันนี้สุญญตาเนี่ยมันมาในแนวนี้ คราวนี้เรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีสาระไม่มีแก่นสารไม่มีความเป็นจริงที่มันมีความเป็นจริงเพราะเราให้ค่าว่านี่คือต้นไม้นี่คือคนนี่คือสัตว์นี่สิ่งของแล้วมันมาใช้ประโยชน์อะไรกับทางธรรมของเรา ก็มัน มาแทงตัวเองได้ไงว่าไอ้ที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ มันเกิดจากการที่เราสมมุติและยึดลงไปในกระแสของมันในด้านของสมมุติ นี่ นะฮะแล้วเราก็ยึดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ท่านจะบอกว่าท่านอยู่ด้วยสุญญตาเนี่ยคือท่านอาจจะพิจารณาเข้าไปรู้ตรงนี้แต่พอถามว่าเนี่ยอย่างหลวงพ่อนั้นที่มาจากป่ามาอยู่กับข้าเนี่ย นะครับท่านก็ไม่ได้พิจารณาตัวนี้ท่านแค่ไปจำมาสุญญตามันเท่ดีแต่ไม่รู้ว่ากลไกของสุญญตาที่มาเป็นสุญญตาเนี่ยคืออะไรมันเป็นความรู้ในใจของเราที่ได้วิภัชวาทขึ้นมาเข้าใจโลกและสรรพสิ่งอย่างนั้นเนี่ยถึงเข้าใจว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย มันมีตั้งแต่ระดับ จุลชีวิตเล็กๆจนไปถึงมหาภาคเลยถึงโลกทั้งใบและตัวคนทั้งตัว นั่นแหละ คือสุญญตาเนี่ยถ้าสรุปความหมายสั้นๆก็คือความเข้าใจโลกว่าอ๋อมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด นะครับแต่สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นการให้ค่าให้ความหมายให้สมมุติเป็นเครื่องอยู่ เนี่ยเราจะเอามาเป็นตัวตนไม่ได้ว่าเราพอคิดได้อย่างนี้พิจารณาอย่างนี้แล้วเราเข้าถึงความเป็นสุญญตาและเอาตัวไปเป็นสุญญตาไม่ใช่ เพราะว่าเรายังอยู่ด้วยเหตุด้วยผลยังต้องอยู่ด้วยสังคมไอ้นั่นเป็นความรู้ที่ท่านคิดขึ้นมาตึกตรองขึ้นมาตรวจสอบขึ้นมาพิจารณาขึ้นมาจนเห็นชัดว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ เมื่อมันเป็นของมันอย่างนี้ท่านต้องกลับมาเป็นตัวท่านเหมือนเดิม นะครับต้องเห็นต้นไม้เป็นต้นไม้คนเป็นคนภูเขาเป็นภูเขาโลกเป็นโลกอย่างที่สังคมเขาเห็น มนุษย์เขาเห็นสาธารณะเขาเห็น ไม่ทำตัวเป็นสุญญตาเพราะความเข้าไปรู้ไปเห็นด้วยการคิดท่านคิดคนเดียวคนอื่นไม่รู้หรอกใช่ไหมฮะ เพราะงั้นพระหลายหลายท่านเนี่ยเอาตรงนี้มันหลอกล่อเพื่อหาลาภสักการะจากผู้คน อ้างว่านี่อยู่ด้วยสุญญตาเข้าถึงสุญญตาแต่อธิบายสุญญตาได้ไหมนาทีไม่ได้ครับข้าเจอสังเวียนพวกนี้มาสมรภูมิพวกนี้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วอธิบายไม่ได้ ต่อให้จำจากที่ข้าพูดไปอธิบายก็ยังอธิบายไม่ได้เลยท่าน มันจะสะดุดเพราะมันเกิดจากการจำมาเกิดจากการจดมาไม่ได้เกิดจากใจที่มันเข้าใจ ถ้าใจที่มันเข้าใจนะครับมันมีความชำนาญ มันเป็นญาณมันเป็นฌานประจักษ์ติดตัวท่านข้ามภพข้ามชาติไปเลยทีเดียว